แฟนปีศาจแดงคงเสียดายไม่น้อย ล่าสุดมีข่าวเซอร์คิโอ รามอสเลือกเมินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งทั้งที่ปีศาจแดงให้ค่าเหนื่อยมากกว่าแปแชร์ จอดเซนเตอร์แบ็กชาวสเปนได้ปฏิเสธข้อเสนอสุดงามจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนตัดสินใจซบปารีสแซงต์แชร์แมงตามรายงานจากเดลี่สตาร์ รามอสกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดล่าสุดก็มีรายงานว่าเจ้าตัวตอบตกลงที่จะย้ายซบแปแชร์ด้วยสัญญาสองปีเรียบร้อยเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดได้พยายามอย่างหนักที่จะดึงรามอสมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยเดลี่สตาร์ระบุว่าปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอสัญญาหนึ่งปีพร้อมค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีให้รามอสพิจารณาแต่ตัวนักเตะมองความท้าทายที่แปแชร์มีความน่าสนใจมากกว่าถึงแม้จะได้รับค่าจ้างน้อยกว่าก็ตาม ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดกำลังโฟกัสไปที่การเสริมแนวรับโดยล็อกเป้าไปที่ลาเฟลวารานปากหลังดีกรีแชมป์โลกของเรอัลมาดริดและเปาตอเรสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของบียาร์เรอัล หลังจากที่รู้ว่าฮวนมาต้าจะได้อยู่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอีกหนึ่งปีบรูโน่ เฟร์นันด์ก็โพสต์แบบติดตลกว่าอดได้ใส่เสื้อเบอร์แปดอีกหนึ่งปีพร้อมบอกว่ามาต้าสมควรได้รับสัญญาฉบับใหม่บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์แบบติดตลกว่าต้องอดได้เสื้อเบอร์แปดซึ่งเป็นเบอร์โปรดของตนไปอีกหนึ่งปีในตอนที่แสดงความยินดีกับฮวนมาต้ามิดฟิลด์รุ่นพี่ที่ได้ต่อสัญญากับปีศาจแดง ตอนแรกยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอนาคตของดาวเตะวัย สามสิบสาม จะเป็นเช่นไรหลังเดิมทีสัญญาของเขากับทีมจะหมดลงไปทันทีที่เข้าสู่วันพฤหัสที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนที่สุดท้ายแมนยูจะมอบสัญญาหนึ่งปีให้กับดาวเตะรายนี้ทำให้เขายังได้สวมเสื้อเบอร์แปดของทีมต่อ เดาว่าฉันคงต้องรอเบอร์แปดไปอีกหนึ่งปีแล้วนะยินดีด้วยพี่ชายพี่สมควรได้รับมันแล้วพี่เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในทีมทั้งในและนอกสนาม บูโน่กล่าวบนทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตโดยเจ้าตัวชอบเบอร์แปดมากๆและเคยใส่เบอร์ดังกล่าวทั้งช่วงที่เล่นให้กับอูดิเนเซ่กับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ตอนที่เขาย้ายมาแมนยูไนเต็ดในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั้นฮวนมาต้าเป็นเจ้าของเบอร์แปดอยู่แล้วทำให้บรูโน่ เฟร์นันด์เลือกไปสวมเสื้อหมายเลขสิบแปดแทน แฟนบอลปีศาจแดงเตรียมเฮต่อเนื่องหลังเดลี่เมลสื่อดังในอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าเรอัลมาดริดยอดทีมลูกหนังชื่อดังแห่งศึกลาลิก้าสเปนอนุญาตให้เอเย่นของราเฟลวารานปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสเปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ได้แล้ว ก่อนหน้านี้แมนยูเพิ่งปิดดีลคว้าตัวเจดอนซานโชปีความเร็วสูงมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์หรือ สามพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท แต่ทว่าทีมก็ยังต้องการนักเตะในตำแหน่งอื่นมาเสริมทัพอีกโดยเฉพาะตรงเซ็นเตอร์ฮาล์ฟ แต่โอเลกุน่าโซชาก็ได้เล็งไปที่กองหลังหลายคนโดยยกให้วารานเป็นเป้าหมายแรกในตำแหน่งนี้ ซึ่งหากพลาดคว้าตัวก็จะเบนเข็มไปหาเปาตอเรสแนวรับจอมแกร่งของบีเรอัลแทน ส่วนในฝั่งของวารานก็มีข่าวออกมาว่าวารานต้องการย้ายออกจากทัพราชันชุดขาวเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆแม้มาดริดจะพยายามโน้มน้าวให้นักเตะต่อสัญญาใหม่ออกไปหลังเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งปีเท่านั้นล่าสุดมีข่าวออกมาว่ามาดริดยอมเปิดทางที่จะให้ตัวแทนของวารานเริ่มเปิดฉากเจรจากับแมนยูได้แล้วเนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาแค่หนึ่งปีหากไม่ขายตอนนี้ก็ต้องเสียไปแบบฟรีๆนั่นเอง คาดการว่าคาร์โล อันเชลอตติกุนซือคนใหม่ของมาดริดต้องการที่จะได้เงินค่าตัวจากการขายวารานให้กับแมนยูอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เดอะซันสื่อดังของอังกฤษและยูโรสปอร์ตตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจคว้าตัวรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมป์ตันและโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลกองหน้าทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ยูโรสปอร์ตระบุว่าแมนยูต้องการกองกลางตัวใหม่เพื่อมาเป็นตัวแทนในระยะยาวของเนมายามาติชที่จะอายุ สามสิบสาม ปีในเดือนหน้า ขณะที่ฟอร์มของมิดฟิลด์รายอื่นอย่างเช่นพอล ป็อกบา สกอตต์แม็กโทมิเนและเฟร็ดก็ไม่มีความสม่ำเสมอตามรายงานล่าสุดระบุเนเวสวัย ยี่สิบสี่ คือเป้าหมายเสริมทัพลำดับต้นๆของปีศาจแดงในตำแหน่งนี้และการเจรจาได้เริ่มเปิดฉากขึ้นแล้วซึ่งถ้าแมนยูปิดดีลนี้ได้สำเร็จก็จะทำให้เนเวสได้ลงเล่นเคียงข้างเพื่อนร่วมชาติอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์อีกด้วย ขณะที่รายงานจากเดอะซันสื่ออังกฤษระบุแมนยูยังให้ความสนใจโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลกองหน้าตัวเป้าของเอเวอร์ตันอีกด้วยหลังจากประทับใจในฟอร์มการเล่นของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ที่ซัด ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จาก สามสิบเก้า นัดให้กับเอเวอร์ตันในฤดูกาลที่ผ่านมาที่สำคัญยังมีค่าตัวถูกกว่าแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกด้วย ห้านักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยคว้าตัวมาจากบุนเดสลีกาในประวัติศาสตร์สโมสร อันดับ ห้า เจดอนซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด เป็นรายล่าสุดที่แมนยูดึงตัวสั่งตรงเข้ามาจากดอร์ทมุนด์หลังจากมหากาพย์ซื้อขายยืดเยื้อกันอยู่นานหลายปีโดยปีศาจแดงยินดีจ่ายค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์หวังให้เข้ามากอบกู้ชื่อเสียงให้กับสโมสรให้กลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง สี่ เฮนริก มาคิทยาน เพลย์เมเกอร์ชาวอาร์เมเนียได้รับคำชื่นชมอย่างมากสมัยค้าแข่งกับดอร์ทมุนด์ก่อนที่ปี สองพันสิบหก แมนยูจะยอมควัก สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์กระชากตัวเข้ามาเสริมทัพในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แต่ต้องบอกว่าผลงานของเขากับทีมไม่เป็นไปตามที่คาดหวังจนในที่สุดก็ถูกปล่อยไปให้กับอาร์เซนอลเมื่อต้นปี สองพันสิบแปด โดยทำไป สิบสาม ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ตลอด หกสิบสาม นัดภายใต้สีเสื้อปีศาจแดง สาม บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ อีกหนึ่งซุปตาชาวเยอรมันหลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงกับไบเยิร์นมิวนิกเจ้าตัวเลือกที่จะมองหาความท้าทายใหม่ๆและเป็นแมนยูที่เป็นจุดหมายโดยย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว แปด ล้านปอนด์แต่น่าเศร้าที่เขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามจนกระทั่ง สอง ปีต่อมาก็ถูกปล่อยออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวในที่สุดชวายนี่ก็ลงสนามให้กับทีมไปเพียง สามสิบห้า นัดทำไป สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์เท่านั้น อันดับ สอง ชินจิ คากาวะ เพลย์เมเกอร์ชาวญี่ปุ่นที่โด่งดังอย่างมากกับดอร์ทมุนด์ในยุคของเจอร์เกนคล็อปก่อนจะถูกแมนยูไนเต็ดคว้าตัวมาในปี สองพันสิบสอง ด้วยค่าตัว สิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์ แม้จะคว้าแชมป์ลีกมาครองร่วมกับทีมได้ในปีแรกแต่เขาก็ไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากนักอีกทั้งหลังการมาของเดวิดมอยและหลุยส์ฟานเกาทำให้อนาคตของเขาในโอลด์แทรฟฟอร์ดแทบจะจบลงจนตัดสินใจย้ายกลับไปซบตักเสือเหลืองอีกครั้งในปี สองพันสิบสี่ อันดับหนึ่ง โอเว่น ฮาร์กรีฟ ตัวรับดีกรีทีมชาติอังกฤษที่แจ้งเกิดและเติบโตก่อนจะมาประสบความสำเร็จอย่างสูงกับไบเยิร์นมิวนิกก่อนจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในปี สองพันเจ็ด แต่ดูเหมือนโชคไม่เข้าข้างเพราะตลอด สี่ ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเจ้าตัวลงสนามไปเพียง สามสิบเก้า นัดเพราะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักจนกระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด เจ้าตัวหมดสัญญาและย้ายไปเล่นให้กับแมนซิตี้ก่อนประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลดังกล่าว จัดทีม สิบเอ็ด ผู้เล่นดาวรุ่งอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่มีแววจะก้าวมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการในอนาคต อันดับหนึ่งผู้รักษาประตูอนาโตลี ทรูบิน ในด่านยูเครนวัย สิบเก้า ถูกดันขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับชัคตาโดเนตฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบ นัดเสียไป ยี่สิบแปด ลูกเก็บไป สิบห้า คลีนชีทแถมเจ้าตัวยังเคยติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สอง นัดด้วยกัน สอง เซนเตอร์แบ็ก ยอสโก กวาดิโอน กองหลังสารพัดประโยชน์วัย สิบเก้า ปีดีกรีทีมชาติโครเอเชียที่กำลังจะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของไอบาราซิกในฤดูกาลหน้านี่เป็น wonderkid ฝีเท้าดีถึงขนาดก้าวมาเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นี้น่าเสียดายที่ทีมต้องตกรอบไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สาม เซนเตอร์แบ็ก กอนซาโล อิกเนซิโอ ปากหลังชาวโปรตุเกสวัย สิบเก้า ปีรายนี้ ถูกยกให้เป็นดาวรุ่งที่เตรียมจะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ที่โรยราไป หลังจากก้าวมาเป็นตัวหลักให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกไปครองได้แบบสุดเซอร์ไพรส์จากผลงาน ยี่สิบห้า นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกัน สี่ แบ็กซ้าย นูโน่ เมนเดส อีกหนึ่งแข้งจากค่ายสปอร์ติ้งลิสบอนที่ต้องบอกว่ากำลังเนื้อหอมสุดๆในซัมเมอร์นี้ เมนเดสเป็นกำลังหลักพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสได้อย่างงดงาม แถมฝีเท้ายังโดดเด่นสะดุดตา ก็ไม่แปลกใจที่หลายสโมสรยักษ์ใหญ่จะสนใจร่วมงานกับเขา ห้า แบ็คขวา คาเลกาลี ฟูลแบ็กจอมบุกวัย สิบเก้า ปีชาวบราซิเลียน ที่สามารถขยับไปเล่นเป็นกองกลางได้นั้น ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับฟูมิเนนเซ่ จนสื่อแซมบ้ายกนิ้วให้เขาเป็นนิวอัลเวสเลยทีเดียว แถมยังมีข่าวพัวพันกับทีมดังในอิตาลีและฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย หก กองกลาง เอดูอาโด คามาวิงกา กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย สิบแปด ปีรายนี้ ยึดตัวหลักในทีมแรนได้สำเร็จตั้งแต่อายุได้เพียง สิบเจ็ด ปี แถมถูกเรียกไปติดทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วถึง สาม นัด ปัจจุบันเจ้าตัวตกเป็นข่าวอย่างหนักกับปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด